สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
68,000.
บ่พ้อกันโดนสำบายดีบ่เจ้า
And you spell 166
เรา สบายดีบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อะหยังกับพี่น้องเส้นๆจ้ะตำขนมเส้นใส่แตงจ้ะ แล้วก็ไก่
Because,
กินเท่าที่มี
but who said it's for now?
มีเท่าที่กิน
Might be maintenance.
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ชีวิตจ้า
I don't maintenance and that now.
ตำไทยจ้า
I put it on today and then on my brother Maria, so
ปลาแดกมากิน จิเลี่ยนคอบ่พี่น้อง
care bill will be
จิเลี่ยนบ่นี่บ่ได้มีปลาแดกใส่เด้อนี่พี่น้อง
rack or
สาวเจ้ยจ้าสาวเจ้ยบ่มีปลาแดกจ้ะ
the strain on that rather than on the line.
บ่มีเงินซื้อปลาแดกจ้ะพี่น้องปลาแดกขวดหนึ่งก็ขวดน้อยๆก็400-500จ้ะแพงจ้ะค่าส่งก็แพง
You get 15 of them,
จ้ะต้องเก็บเงินโดนก็จะได้กินปลาแดกขวดหนึ่งจ้ะ
One day 31.
เลยกินตำไทยแตงใส่ขนมเส้นไปก่อนจ้ะจ้ะใส่บักทงทั่วเลยจ้ะพี่น้องพอจะมีแห้งมีหยังแซ่บสำหรับอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อปลาดงปลาแดกนัวลาบก้อยต้มลาบก้อยก้อยขมก้อยหวานก้อยน้ำตกน้ำแจ่วพี่น้องปลาดงปลาแดกป่นหงป่นเห็ดป่นปลาทูไข่แต่ซับได้แต่เมื่อวานให้ไส้กรอกแต่เมื่อวานกินของที่กินอย่างประหยัดจ้าช่วงนี้ชีวิตสาวเจยจ้ะกินเกินโตมันยากจ้ะตำพอจะมีแห้งจ้ะพี่น้องกินพอจะหายากแกงกับต้นหอมจ้ะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องพอกันโดนสบายดีบ่สุขทุกคนดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องฟังรัฐฟังหลวงเสพข่าวอย่างมีสติสติสติฟังอาหารโฆษณาอาหารเสริมอย่างมีสติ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 กินแล้วรักษาโควิดกินแล้วดังโด่งระวังไว้ดีๆด้วยจ้ะพี่น้องโฆษณาอะไรเกินโปรโมทโฆษณาโปรโมทเกินราคาโฆษณาเกินจริงกินแล้วโควิดหายรักษาโควิดกินแล้วดังโด่งบ่มีจ้ะพี่น้องฟังดีๆเสพข่าวอย่างมีสติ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 เด้อพี่น้องเด้อแม่นจ้ะระวังสายมิตรจ้ะมิจฉาชีพมีหลายรูปแบบบนโลกนี้จ้ะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปจ้ะระวังตัวไว้เด้อพี่น้อง แม่นจ้ะพี่น้อง ยังกินแล้ว สวยโปรโมทก็ข้าวหน้าก็กิน
Come on, man. Roll.
นู่นนี่นั่น กินแล้วดังโด่งโด่ง กินแล้วรักษาโควิดว่าซั่น <laughs> เพิ่งได้เคยได้ยินนะพี่น้องเอ้ยเกิดมา กินอาหารเสริมรักษาโควิด กินอาหารเสริมแล้วดังโด่ง ระวังโฆษณาด้วยจ้าพี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของ แม่นจ้ะ อยู่ห่างๆกันไว้รถอยู่บ้านรถเสือเพื่อซ่า หานู่นนี่นั่นเฮ็ดพี่น้อง ใช่จ้ะอย่าเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน เฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วจ้ะ ซื้อกินบ่หมดคดกินไม่นานนะจ๊ะซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานจ้ะเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วจ้ะแม่นจ้ะ เล่นกำขาสัตว์เนี่ยจะบ่ต้องหาข้าง แม่นจ้ะโอ้อวดหรูหราอลังการงานสร้าง มันก็เรื่องของเธอจ้ะชีวิตเธอ จ้ะ อวดบ้านหลังใหญ่อวดรถอวดเรือ
Yeah.
ข่ม เว้าทับผู้อื่นเว้าเหยียบผู้อื่นเว้าเหยียดหยามผู้อื่นจ้ะ
Stormy day.
พวกมันนี่มีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน เห็นมาหมดแล้วจ้ะมื้อนี้คุณมีร้อยล้านมื้ออื่นคุณบ่มีจ้ะมื้อนี้คุณบ่มีกินมื้ออื่นคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้จ้ะชีวิตบ่แน่นอนจ้ะมนุษย์คนเรา
Yeah.
ใช่จ้ะ มีแล้วข่มเว้าทับถมผู้อื่นจ้ะ
School site 7.
อวดหรูหราก่อนยำ เราอวด โซ่แต่เงินแสนเงินล้านบอกไหนก็โซ่แต่เงินแสนเงินล้านบอกแต่เงินล้านเงินร้อยล้านพันล้าน เอาที่เธอสบายใจเอาที่มึงสะดวกแล้วกันจ้ะโซ่ไปเถอะบอกไปเถอะ จ้ะจ้ะ โซ่ของไม่ยี่ห้อแพงๆจ้ะ ผัวสายเปย์จ้ะ วาสนาดีได้ผัวรวยผัวสายเปย์สิได้ของมียี่ห้อให้เมียถือจ้ะ มียี่ห้อใบละหมื่นใบละหลายแสนใบละล้านจ้ะเพราะว่าได้ผัวรวยจ้ะ มีสายโซ่ประเภทนี้จ้ะ หน้าจอต้องหรูหราแพงไปก่อนหลังจอก็บ่ฮู้หยังนำเขาเลยจ้ะพี่น้อง แบบนี้กลายเป็น หลังจากขนมเสร็จ ตำไทยจ้ะตำไทย กินตำไทยจ้ะช่วงนี้ ปลาแดกมากขึ้น หาเงินซื้อปลาแดกอยู่จ้ะ ที่เป็นสาวเจ้ย เก็บเงินไปซื้อปลาทงปลาทูเถอะ เงินซื้อปลาทงซื้อปลาทูบ่มีจ้ะซื้อปลาดงปลาแดกบ่มีจ้ะซื้อกงซื้อเกลือน้ำปูน้ำปลาบ่มีจ้ะ มีแต่เงินซื้อกระเป๋าใบละเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจ้ะใบละแสนสองแสนจ้ะ
You
ของมันต้องอวดของมันต้องมีของมันต้องมีของมันต้องโชว์ จ้ะ จะถูก